ครับก็จริงๆแล้ววันนี้ก็คือเป็นวันที่เรา
มีความสุข
มาเยี่ยมทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเมืองโคราชนะครับซึ่งลองดูแล้วก็มีทั้งหมดประมาณสักแปดศูนย์ยังไงเนี่ยนะครับมีเด็กประมาณสี่ร้อยคนก็เป็นเด็กที่อยู่ในชุมชน นะครับเป็นเด็กเล็กๆตั้งแต่สองขวบสามขวบ นะครับก็เป็นเด็กที่บางทีพ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงก็มาฝากไว้ศูนย์เด็กเล็กนะครับพ่อแม่ก็ไปทำหากินนะครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูว่าเขาเด็กพวกนี้ได้รับการศึกษายังไงอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับเป็นเหมือนกับเตรียมอนุบาล นะครับฉะนั้นเนี่ยการเตรียมอนุบาลสำหรับเด็กคือความพร้อมสำหรับเด็กที่กำลังจะโตขึ้นไปศึกษาฉะนั้นมีความจำเป็นมากในเรื่องของโภชนาการในเรื่องของทำไงให้เด็กมีความพร้อมสำหรับในการที่จะไปศึกษาเตรียมเรื่องของสมองเตรียมเรื่องของร่างกายเตรียมเรื่องความพร้อมทางด้านจิตใจอันนี้วันนี้ก็เลยมาดูกันก็ได้เห็นก็ค่อนข้างถือว่าดีนะครับคุณครูทุกท่านก็ ตั้งใจที่จะอยากจะดูเด็กๆและเด็กๆก็น่ารักทุกคน นะครับวันนี้ก็คิดว่าถ้าหากสมมุติเราสามารถพัฒนาเด็กเล็กตรงนี้ได้แล้วก็ไปพัฒนาในเด็กเล็กในโรงเรียนในเขตเทศบาลในโรงเรียนเอกชนต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ จังหวัดเรามีบุคลากรที่อนาคตเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญ นะครับเป็นบุคลากรที่มีการศึกษาพอแน่นอนบุคลากรเราประชาชนเราไม่ได้รับการศึกษาทั่วถึงความเหลื่อมล้ำในสังคมก็ไม่มีนะครับและที่สำคัญที่สุดทุกคนพอมีการศึกษาแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นก็จะไปด้วยดีนะครับก็สามารถไปทำมาหากินไปต่อยอดต่างๆได้ฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับการศึกษามากครับตอนนี้
เท่าที่ดูเนี่ยครับ มาตรฐานของ โรงเรียนในเครืออนุบาลเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีวันนี้เราก็ไปเยี่ยมมาหลายศูนย์นะครับก็ได้ได้เห็นหนึ่งหนึ่งแน่นอนก็คือเรื่องความตั้งใจของคุณครู
เออฮะ ครับ
นะครับสองก็คือในเรื่องความสะอาดในเรื่องของโภชนาการนะครับแต่ว่าเด็กเล็กขนาดนี้ไอ้เรื่องการศึกษาอาจจะยังยังไม่มีความให้เด็กมีความพร้อมสำหรับในอนาคตมากกว่า
อันนี้ถือเป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคหรือเปล่าคะท่านหัวหน้าเพราะว่าตอนหลังเนี่ยเรามาจับเรื่องเด็ก อย่างวันนี้เรามาดูเยาวชนเด็กเล็ก แล้วก่อนหน้านี้ก็มีเทวัญสอนน้อง
ซอฟต์พาวเวอร์
วันนี้ก็มีพี่เทวัญมาให้กำลังใจเด็กอีก
เออวันนี้เจียวจ้าวเลยเทวันเทวันอย่างเดียวค่ะ
มันมันเหมือนกับว่าเราจะโฟกัสเรื่องเยาวชนเรื่องการศึกษาเด็ก
คือคือคืออย่างนี้ผมว่ามันก็เป็นหนึ่ง หนึ่งในหลายๆอย่างที่เราตั้งใจทำนะครับส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของเยาวชนเราถือว่าถ้าวันนี้เยาวชนเราโตขึ้นมาแล้วเขาเยาวชนที่โตขึ้นมาด้วยความแข็งแรง นะครับไม่ว่าจากการศึกษาความรู้ความคิด แล้วก็โภชนาการทุกอย่างผมว่าเราก็ถือว่ามีบุคลากรที่ดีของจังหวัดของประเทศในอนาคตก็ต้องดีแน่นอนครับ